สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็สิพาไปหาปู่ประตูชัยเนาะตามเดือนสกาวมาค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ไปหลายที่หลายทางเดือนสกาวพาไปมื้อเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในเด้อค่ะเด้อสนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนี้ค่ะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องไลน์จะขึ้นทักเข้ามาเลยค่ะ เพื่อบ่พลาดในการติดต่อเนาะค่ะเนาะไปฟังปู่นำกันว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะ
นี่สาระอยู่นั่นแหล้ว
หกสอง
เว่าเป็นตัวเป็นเลขเป็นมีหยังมานั่น
เว้าเป็นคักเว้าแน่
เป็นตัวเป็นตนมาโลด
มีสาระอยู่
เว้าเป็นตนเป็นตัวเว้าคักเว้าแน่เอ้า
นี่
เดี๋ยวสิลง TikTok อยู่
หมุนแล้ว
ลงติ๊กตอกอยู่เขาก็จะโยนให้รถจังไดก่อนค่ะ มาว่าหลายอีกเก็บข้อ
เจ็บคอ
อ่า
ดังแล้วมันเว้ายากบ่ปู
ดังบ่เนี่ย
ออกคู่งวดบ่ปู่
เอาเลขสายฟ้าตัวนั้น
ฮะ
ถูกคู่งวดบ่เลขปู่
เอา
ตัวทุกงวด
ถูกคู่งวด
การบ่ได้เงิน
มันเป็นหยังคือบ่ได้เงินครับปู่
ซุมนี้บ่ซื้อ
ซุ่มดีบ่ซื้อถืออีหลีว่าตามถือทุกวันอีหลีเด้
งวดนี้เป็นตา ตาบอกขอกันอยู่หรอครับ งวดนี้ มัน
แม่นว่า
ตัวเดียวกันอยู่นะงวดนี้
เจ็ด แปดสองเลข
อืม
แม่น
ติด เลขวิ่งกับเจ็ดกับสอง
อ๋อเข้ากันกับสายฟ้า
แล้วก็
เขียนไว้ทั้งรถแบบนี้เลยนี่
สายฟ้าเพิ่นมัก 73 น่ะปู่
แบบเดียวกันเลย ซื้อตัวเลยนะ
แต่ความมันมาแปดสามกับแปดเจ็ด
บ่ เพิ่นมัก73กับ37
โอเจ็ดสามกับแปดเจ็ด
อันแบบสามน่ะมามาซื้ออยู่นี่
ไปยัง
จับ
บ่มี
ห่วย
จับคู่ถูกคู่งวดบ่ปู่
ถือถือ
จักแล้ว
เจ๊แดง
อยู่ดิเดี๋ยว
แม่จักแล้วแม่
บ่ได้ใครมาเนาะ
อ้าวบ่เคยมา
เดี๋ยวนี้ถืออยู่ดิ
อือ
งวดเจ็ดงวดแปดงวดแล้วเด้
อืม
บ่
เบิ่งอยู่นี่
บ่
จับถือถูกเต็มเต็มไหม
ชื่อปู่หยัง
แม่แม่แม่
ปูประตูใช่ค่ะ
ปู่ประตูชัยนั่นบ่
เนี่ยเจ็ดสามติ
จังสิแม่นสิไปจัดหยังก็แปดสาม
สายฟ้ามันจับเป็นล้านมัน
ผมตันแปดเจ็ดสามเลข
หืม
ปู่เบิ่งหยังนั่นน่ะนะ
สามตัวเลย
ก็ยังว่า
ข้อยก็เบิ่งข้อยก็เบิ่งเอ้อ
มักเบิ่งต้องจังสี่ล่ะหาปงหา
โอ้เบิ่งเขาจับ เบิ่ง
หา
ป่า
เขาจับหู
ปูหาป่าไป
ไปไปบ่เปลี่ยนไปบ่เปลี่ยนไปคือเขาดิ
บ่ไป
อยากไปแต่คือเขา
อยากไปหาป่าจังซั่นดิ
เบิ่ง
เออก็เบิ่งเขาไปจังซั่นล่ะ
เดี๋ยวอั่นสิ
เออ
เพราะ
สายฟ้าไปทำคลิปจับไล่หนูอยู่
อืม
เออนั่นล่ะแม่
จับหนูจับงูน่ะ
ข้อยก็เบิ่งไปจังซั่นแหล้ว
อืมโอ้ย
งูบ่ตัวเก่าเราไปปล่อยหม้องนั้นหม้องนี้
มัก เออ เอาปลาไปบุไปคุดใส่บวกไว้แม่ปัวแล้วก็ท่านพาไปคุดจังซี่แหน่โอ้เต็
เอาเอาเอามาเขาเลี้ยงนี่นี่วันที่สิบเจ็ดนี่รวดนี่
ก็เบิ่งดีนี่แหละเนาะ
เนาะ บอกบ่ได้เลย
เขาบ่รู้เด้ปูสี่มาแบบนี้ เขาบ่รู้เด้สิเว้าอีหยังนี่
สองหาตัวเด่นบ่
เออ
บนบน
ครับปู่
บน
บน
เอ้า
ก็คือกันน่ะนี่
เน้น
มันมีสิบห้าสิบเจ็ด
ชื่อไว้รอด
เน้นที่
ล่างบน
เจ็ด
เจ็ด
หก
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่ปู่
เก้าห้านี่ก็เด็ดน้ำปุยด้วยนี่
เน้นหนึ่งเจ็ดบ่
หนูมักด้วยนี่
อันอันนี้ซุ่มเขาเจะมาฉีดให้นี่อันอันอันผู้ยังก็ผู้ดำมาฉีดนี่อ่า
อ๋อ บ่
ค่ะ
นี่เขาสิฉีดอันนี้ว่าเอาแต่นี้ลงไปนี่ว่าซั่น
อ๋อ แต่ที่เรียนมันแม่น
อ๋อ
อัน
บ่ทุกตัวละติ
อันอันอันผู้ทรงผู้ดำนะ
โอ้ย
อ๋อบอก
ใช่เลย
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
เพิ่นมาหาปู่บ่กลมมันกินเกียนน่ะเอาเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
อ๋อ อ๋อเพิ่นมาหยัง
เขาจะมาไทยนี่ล่ะ
มาหาโชค
เพิ่นเฮ็ดคลิปบ่
มาเมื่อน่ะ 30กว่าคน
เพิ่นเฮ็ด YouTube บ่
ปานบ่แม่น
อิหยังอัน
บ่ล่ะ
เพิ่นสิเบิ่งคลิปเด้เนาะ
หนุ่มคำพาหนุ่มหยังนั่น
บอก
มาเพิ่นเฮ็ด YouTube บ่
เพิ่นสิเบิ่งคลิปนั่นแหละเพิ่นยังเข้ามาเนาะ
ก็ ก็แฟนเพิ่นตัวอันหนุ่มคำพาหนุ่มหยัง
โอ้
บ่
อืม
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปมันเลยเฮาเฮาไปถ่าย
อ๋อ อ๋อผัวแฟนเพิ่น
เขาเจ้าเฮ็ดเอาอืม
แฟนเพิ่น
อันที่เขาเจ้ามาทำท่าส่งจกเอาเฮาซื่อๆนี่แหม
อืม
ทำท่ามาส่งจกเอาเฮาซื่อๆนี่
อ๋อเพิ่นว่าแต่นี่สามหก
ทำท่าอยากมาให้เฮาเฮ็ดสูตรให้เบิ่ง
โอ้
เฮาก็บ่เฮ็ดให้ดอก
อ๋อ
อ๋อ
บ่เฮ็ดดอกออกมาก็คำนวณเอาอันนึกเอาแล้วก็เขียนเอาโลด
เลขติด
ค่ะ
เลขติดเจ็ดแปดสองเนาะค่ะปู่วิ่งเจ็ดกับสอง
อืม
นี่เข้าตาเจ๊แดงเนี่ยนี่
แต่ว่าถ้าแปดเนี่ยมันจะเอาใช้หยังแหม
แปดสาม
สองแปดค่ะ
แปดสอง
แล้วแต่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้เอาเด้อ
แปดสามแปดสองได้
แปดเจ็ดเนี่ยแปดเจ็ด
มันมีเลขสามตัวหนึ่งนี่แหม่ปูนี่แหม่
บ่มีบ่มีดอกสิได้ อืม
แปดเก้า
เจ็ดแปด
อิหยังล่ะ
ได้บ่บัว
สองนี่แหม่
แปดหก
เนาะ
ก็แล้วแต่ห่วยห่วย
แปดสั้น
มีแต่พี่บ้าเหรอ86
แม่นบ่
แต่พี่บ้าละสิแปดหก
มันหกแปดเลยเนาะ
หกมันออก68แล้วมันมาออก86
เอ้ามันก็บ่เนี่ยเด้มันออกข้างบนเนาะออกข้างล่างก็ได้
ให้ว่าสายฟ้าก็ว่าสักแปด
สามเจ็ดผม
ของหนูเว้าผิดหนูเว้าผิด
เออ
แปดหลักร้อยผมให้งวดนี้นั่น
สามสามเจ็ดมันเข้ากันเนอะเนี่ยสามเจ็ดมันก็เข้ากันอยู่นี่
ของสายฟ้ามันสามเจ็ดตัวเดียวกับแปดเจ็ด
บ่ต้องไปเอาเลขไสดอกอืมเอาเลขเจ้าของนี่ล่ะสายฟ้า
อืม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านกผู้นี่มักตัวนี้ มักตัวนี้
อืมค่ะ
เลข
โอ้มักคือกันปู่
อืม
เรียกบ่คือกันเบิดเนาะทุกเที่ยวเนาะ
เจ๊แดงก็มักหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเด้อปู่สิมานำกันได้บ่ค่ะสองเจ็ด
ได้
นะ
มันมานำกันซื่อบ่เขียนลง
อ๋อ
ค่ะ
ได้
ตัวคือตัวเด่นมานำกันได้เนาะค่ะปู่
เออมานำกันได้เอ้ยบ่งวดนั้นมันก็ออก
สองเจ็ดสองแปด
อันอันเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งแหล้ว
สองเจ็ดสองแปดสองหก
เออ
ค่ะ
ต้องซื้อแบบนั้นเด้
มันก็ยังมานำกันทั้งสามตัวตัวเจ็ดหกหนึ่ง
แม่น
สองหก
ก็ได้
อืม
สองเจ็ดสองแปดมาซื้อนะขั้นมักสอง
ก็แล้วแต่แม่ว่า
ฮอด
เจ็ด
อืม
สองเก้าพู้นแหล้ว
เดี๋ยวมันจะเจ็บท้อง
คันมักสองแม่มักสองนี่ซื้อตั้งแต่สองห้าไปฮอดสองสองเก้าไป
เนาะ
อืม
สองแปดความซะ
นะสองแปดบ่เอาแม่นบ่คะ
บ่
แต่ว่ามันมีติดเลขกูอยู่ด้วยล่ะ
อ้าตัวเจ๊แดงมักคักๆ
หึ
มันมีเลขติดกูอยู่
สองแปด
ไปที่เหลือก็ยากแล้ว
ตัดออกแล้วติ
แล้วเราก็เลขนี้ยันแต่เก้าห้านี่มันสิมา
หนูซื้อไว้
อ๋อ
มันไปตามข้องเก่า
แล้ว หนูซื้อแล้ว
บ่ทันได้ซื้อเด้
แม่นอยู่ค่ะ
อืม
สิได้ซื้ออยู่ซั้น
ตามข้องที่เฮาเรียนก่อน
มันไปตามข้องเก่า
เก้าห้าเก้าหกเด้ค่ะปู่
พอมัน
ฮะ
บ่แม่นเก้าหาเฮาเรียนก่อนมันพอมันออกก่อนเร็วที่มันออกก่อนเห็นบ่มันมันหยดออกนั่นน่ะ
บ้า
มันสิเลียนำหลังหนูว่าน่ะ
เลขงวดก่อนโอ้งวดอันปีใหม่ยังสิมันออกสามเก้า
เก้าห้า
ห้าสิบห้า
แม่น
เนี่ยแต่งวดนี้มันสิออกออกออกเก้าห้าสองห้าเนี่ย
อืม
อืม
สิไปยังซี่มันไปได้คันถ้าหากบ่ออกตัวนั้นสิไปออกตัวนี้บัดนี้สองเจ็ด
เป็นไปได้ติ
สองห้า
บ่
สาม
อืม
บอก
นี่
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
อืม
อืม
นี่มีมีแค่ส่ำ
นี่
อืม
นี้เด้
ค่ะ
ถ้าที่มัน
อืม
มันมันสิไปหมุนเวียนตั้งต้นใหม่ทุกปี
เราจับมัน
งวดก่อนนั้นงวดก่อนก็งวดงวดงวดปีหกสามมันออกตัวนี้ออกศูนย์เจ็ดห้า
อืม
ตัวหนึ่งวันหนึ่งมันออก
สาม
ห้าเจ็ดเก้ามันจะออกทั้งสี่ต้นปี
อืม อืม
นอกนั้นมันจะไล่ไปเรื่อยๆเรื่อย
แต่ว่าเลขปีใหม่มันยังจับสูตรยากอยู่เพราะมันเริ่มต้น
อืม
จับส่วนยากลำต้นไม้
ปีใหม่แม่นแต่ว่ามันจะสิถูกบ่ถูกแหม
ให้ให้เบิ่งไปสักก่อน
เราต้องเบิ่งก่อนอย่าฟ้าวเสี่ยง
เอาเบิ่งไปสักก่อนเขาจะพอเสียง
อย่าฟ้าวทุ่ม
แม่
แต่ว่าเพราะว่ามันเริ่มใหม่
มักคาดลาดทุ่มรถบ่ก็ได้ดิ
บ่ได้บ่ได้
จะดูละปู
ผมทุ่มเลยเด้ผม
ทุ่มก็ยาแล้วเดี๋ยวแต่สายฟ้าจะทุ่มเนาะสายฟ้า
ทุ่มเท่าใดล่ะสายฟ้า
ปีนี้นั่นผม
มีเงินหลายก็ทุ่มตัว
เด่นรอเด่นสามกับแปด
เล่นรถ
เด่นสามรองแปดเบิดปี
อืม
ปีนี้
เลขปีนี้สิออกจังซี่ด้าค่อยเบิ่งให้ไว้นี่สิมีจังซี่เลขปีนี้
ศูนย์สองสามห้า
นี่
เจ็ด
ติดในนี่ล่ะ
บทติดอยู่ในนี่เบิดปีงวดวังปีผ่านมานั่นหันมันมีอยู่
เบิดปี
เรียกเตือนเรียกขยันเนาะ
หนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าขยันอยู่เบิดปี
เบิดปี
อืม
เบิดชาติ
อืม
แต่วันนี้มันมีศูนย์กับสอง
ศูนย์สองสามห้าเจ็ดนะคะ
เออศูนย์สองสามห้าเจ็ด
ศูนย์สองสามห้าเจ็ด
อ่าเริ่มต้น เพราะว่าเริ่มต้นมึงไล่สุดเลขแปด
จะเข้ากองสลากเริ่มต้นใหม่สิว่า359วะเอาอยู่เด้
จะเป็นผู้ออกดี
หน่วยคิดว่าสิเป็นผู้ออกรถเอาไอ้เขาออกเนาะ
สนับสนุนรัฐบาลพูดแล้วครับ
นี่ที่แต่กันเนาะ
โอ้ยเอา
เอาเอาเอา
นี่ที่แต่กัน
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเลย
เลขปูนี่ล่ะ
คันลูกศิษย์บอกเลยก็นั่นนั่นผู้บอกกับลูกศิษย์ก็อัน
บ่ตามจักเที่ยติ
บ่ตามนักเที่ยก็ยังซี่แล้ว
ตามปูนี่ล่ะ
อืม นี่ล่ะนี่ล่ะเพราะว่าเลขเลขเลขจากจากตัวนี้ตัวนี้
แต่วันนี้สายฟ้าซื้อน้ำอยู่
มันมีตัวนี้นี่จากตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันสิไปซื้อร่างซื้อบนได้แม่
อ๋อค่ะ
ถ้าตัวนี้เฮาซื้อแตะบนรถนี่ซุมนี้
อืม
ค่ะ
นี่กับ15กับ95
ค่ะ
นะตั้งแต่
ห้าเก้าห้า
แม่สังเกตเบิ่งเด้อ17 37 25นี่มันตัวเดียวกันซื้อร่างซื้อบนไว้เลย
ค่ะ
อัน20 60นี่มาจากไสคือมาจากนี่รัดไว้ซื้อ
อ๋อ รัดไว้ซื่อๆเลขกันไว้
เอาเดียวกันไว้
กัน
อืม
ค่ะ
เอ้กันไอ้ตัวที่มันขยันสิมันสิมาเนี่ยจะค่อยเบิ่งว่าปีนี้มันสิมาบ่ถ้าปีกายมันสิออกเบิดปี
ค่ะ
ปีกายออกเบิดปีปีอยู่นี่
อืม
คันเฮาได้เลขติดมาแล้วเฮามาติดอยู่นี่โลดติดโลดปีกาย
ค่ะ
จนฮอดนึงหันล่ะจนฮอดออก36นี่หั่นล่ะเนี่ยนะ
นี่คือเลขติดปีที่แล้วเนาะ
อืมจะมาเว้าเอาเลขติดนั้นติดอยู่แล้ว
ปีนี้มัน
เรื่องวันนี้มันเป็นจังซี่ อืม
สองสามห้าเจ็ดศูนย์สองสามห้าเจ็ดเนาะ
อืม อ่าปีปีกายเพราะบ่บ่ปีนั้นปี64ปี63มันมันมีตัวนี้หกแปดเก้าหนึ่งห้านี่มันขยันออก เห็นว่ามันออกปันหกเจ็ดหกเจ็ดอยู่หั่นหกสี่หกสี่อยู่หั่น
อืม จ้ะ
อืม
วันนี้เลขต่ำ
ขยันออกเออแปดกับพี่แปดแปดเก้าเก้า
สูงสุดก็คือเจ็ดเนาะ
อ่าหนึ่งหนึ่งห้าห้าเนี่ยมันขยันออกดีดี
ไปมาเบิดปีพี่ไก่นี่
เออนั่นน่ะ
บ่พอจักเทียเลขตัวนี้เลขขยันนี่
เออ
เจอแต่เลขดับ เลขติด นี่คุณพ่อพูดนี่แหละเลขขยัน ไปเบิดปีพี่ไก่นี่คุณพ่อนี่แหละเลขขยันนี่
เอ้าเขาเคล็ดลับเขาบ่บอกเนาะอันนี้ถ้าเดียวกันเคล็ดลับบอกซื่อๆนี่
ค่ะ
อืมอ๋อเคล็ดลับบอกเด้
สองห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
แล้ว
ใครว่ามันไทยของก็บ่บอกเคล็ดลับนี่
นะคะ
อันนี้เลขติดเนาะปูเนาะ
เออเด็กติดเบิ
หนึ่งห้า
ติด
ดปี
เบิดปี
อ่าปีกายจังนี้
หนึ่งห้าเข้ากันเด้อ
ค่ะ
อ่าที่ปีผ่านมาสังเกตเบิ่งบ่
ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
ออกใต้ปลาเจ็ดกับปลาหาเนี่ยเห็นบ่ อันนั้นแหละครับปลาสาม
แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีนี้ ปลา
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.